สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวรัฐมนต์กิจสุวรรณค่ะ มาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณี คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ สาขารัฐประศาสนศาสตร์ค่ะ เป็นนักศึกษาชั้นปีที่สองหมู่ที่หนึ่งค่ะ คุณพี่ชื่ออะไรคะ
ค่ะพี่ชื่อพี่อุ้มค่ะ
ตอนนี้ตลาดสดนายอามพบปัญหาอะไรบ้างคะ
จริงๆปัญหาในตลาดมันก็มีมากมายเนาะแต่ปัญหาที่มันชัดเจนจริงๆอ่ะคือปัญหาขยะเพราะว่าในตลาดอ่ะมันมีขายหลายอย่างหลายประเภทขยะมันก็เลยมีหลายประเภทแล้วเวลาเขาเอาไปทิ้งกันแบบเนี้ยเขาก็ไม่ได้มีการแยกขยะกันที่ชัดเจนอ่ะแรกๆอ่ะมันก็มีการแยกขยะแต่ว่าการแยกขยะแบบเนี้ย มันก็ต้องใช้ความร่วมมือจากแม่ค้าถูกไหมอะแต่ว่าแม่ค้าเขาด้วยความที่โอ้ยฉันก็ไม่อยากให้แยกก็แกยังไม่แยกฉันก็ไม่แยกก็คือต่างคนต่างไม่แยกกันสุดท้ายมันก็รวมกันเหมือนเดิมปัญหานี้มันก็เลยแก้ไม่ได้มันก็เลยตามมาด้วยกลิ่นแมลงวัน น้ำขยะขยะกระจุยกระจายหมารื้ออะไรแบบเนี้ยมันก็เลยกลายเป็นปัญหาใหญ่ซึ่งแก้ไม่ได้สักที
แล้วมีหน่วยงานไหนเข้ามาช่วยแก้ไขไหมคะ
จริงๆเทศบาลก็เข้ามาแล้วแต่มันเหมือนแก้ที่ปลายเหตุอะมันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรอะเออมันก็เลยแก้ไม่ได้สักทีมันก็เลยกลายเป็นปัญหาพัวพันกันมาอยู่อย่างเงี้ยไม่จบ
ขอบคุณพี่อุ้มนะคะที่ให้การสัมภาษณ์ในวันนี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ